กินข้าวผู้เดียว ไปเที่ยวกับบ่มีหมู่คนมีผู้สาวบ่ฮู้บ่โสดคงบ่เข้าใจ มีสมาร์ทโฟนก็ใส่บอกฮักผู้ใดบ่ได้ ราคาบ่แม่นกี่ไรบอกมาแล้วไหนจึงแม่นมันเหงา นับมือแห่งอูเฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่ แห่งเล่นแห่งพอรูปคู่แห่งพอแห่งเหงากว่าเก่า สร้างบ่รู้โตนอคนถึงฟ้าเฮ็ดว่าบ่เว้าไผนอสิคิดคือเฮาจมแรงจมเศร้ายังมีสิลี สุกหลังใส่จังบาทแน่นาละแม่นว่า คนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่กามาเทพบอกพี่สุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บอกอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่กันใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้หูแน่ช่อง
ฟังได้ระยะไกลนะครับชุดนี้นะครับ
คนกันเหงา สกิดคนนี้ดี
งานเลี้ยงนะครับ โต๊ะจีนนะครับ
ให้เพิ่น ตาบอ
เอาอยู่นะครับ
ละนอ คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกกะดี
ลอยไกลเลยนะครับ เบสนะครับ ยังเปิดได้อีกเยอะนะครับ ผมเปิดอยู่ไม่ถึงเก้านาฬิกานะครับ วอลลุ่มมิวสิกนะครับ
เดี๋ยววันนี้ไทยรถแห่จะพาทุกท่านไปกินชาบูนะจ๊ะ
สำหรับลูกค้านะครับ เอฟ ซี พจน์คนยโสนะครับ ที่สนใจ
ก็สร้างบ่สุขหลังใจจะบาดนะ
ก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับวินิตออโต้ซาวนะครับ
ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
งานคุณภาพนะครับ
ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ กะมา
อ่ามาตรฐานเดิมนะครับกุตู้เหมือนเดิมนะครับ network นะครับ อย่างดีนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ เรารับประกันคุณภาพนะครับใยแก้วนะครับ ตู้ด้านในนะครับกุใยแก้วนะครับ ตู้เสียงกลางนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ เตียนเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเช้าก็ส่งไปนะครับ มีงานส่งลูกค้านะครับ ชุดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ยังอยู่นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ก็สอบถามมาได้นะครับ ผ่านทาง พจน์คนยโสหรือจะโทรสอบถาม ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง นะครับ ฝากไว้อีกชุดหนึ่งนะครับ โปรโมชั่น สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามารับนะครับ เตรียม test นะครับ งานคุณภาพสวยๆนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ ทีมงานวิดีโอโตซาวนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี พจน์คนยโสนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปดีๆ นะครับ จะได้ชมผลงานดีๆของทางร้านวินิออโต้ซาวเช่นเคยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับนะครับ เอฟ ซี นะครับพจน์คนยโสนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเครื่องเสียงนะครับโครงหล่อนะครับ สิบห้า นิ้วโครงหล่อ BV นะครับ ตะแกรงฉีกนะครับ อ่าโปรโมชั่นโครงหล่อ บี วี สิบห้า นิ้วนะครับ Top One นะครับ One ภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวจะซ้ำชุดกันนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับอ่าเดี๋ยวลูกค้าจะมารับนะครับ ชุดนี้ลูกค้ามาฟังเมื่อเช้านะครับ แล้วก็วางมัดจำนะครับ เดี๋ยว จะมารับนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามารับนะครับ ลูกค้ามาทดลองฟังนะครับ ฟังเสียงถูกใจนะครับ แบรนด์ปีใหม่นะครับ Harmonic นะครับ เสียงใสชัดเจนนะครับ ฟังเสียงได้นะครับว่าแรงขนาดไหนนะครับ
คนหนึ่งส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจเด้อล่ะว่าทุกคำที่เขียนมาจากความรู้สึกขอสารภาพให้เธอได้รู้ว่าใจดวงนี้
เสียงใสชัดเจนนะครับ
แน่
ยังเปิดได้อีกเยอะนะครับ อันนี้เราเปิด คร่าวๆนะครับ เราเปิดคร่าวๆนะครับ
โยกเบาๆไปด้วยกันนะจ๊ะ อ่ะอ่ะ
งานคุณภาพนะครับจากทีมงานวินิโตซาวนะครับโลโก้ใหม่นะครับ วี เอ็น Harmonic นะครับ Music Sound นะครับโลโก้ใหม่สวยงาม นะตู้สิบห้านิ้วนะครับ บี วี ขอบเหล็กนะครับขอบเหล็กนะครับลูกค้าขอบเหล็กนะครับดูเนียนแทบไม่รู้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่ต้องการแรงๆนะครับกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับต้องขออภัย สติกเกอร์ วี เอ็น สวยงามนะครับช่วงห้าโมงนะครับเริ่ม ในร้านก็อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับสติกเกอร์นะครับโลโก้ วี เอ็น นะครับ วี เอ็น Harmonic นะครับสวยงามนะครับแบรนด์ของทางร้านวินิออโต้ซาวนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ามาร้อยกว่าแผ่นร้อยแผ่นนะครับจะหมดแล้วนะครับอ่าหลายๆท่านไม่ได้ไปก็ไม่ต้องว่ากันนะครับ อ่าสวยงามนะครับงานคุณภาพนะครับ ฝาก เอฟ ซี พจน์คนยโสนะครับติดตามผลงานวินิออโต้ซาวให้ดีชุดนี้แถม rack ด้วยนะครับ อ่าเบสนะครับสิบห้านิ้วโครงหล่อนะครับกลาง GIP นะครับแหลม NANOVA นะครับศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับสิบสองนิ้วตะแกรงปั๊มนะครับสิบห้านิ้วโครงหล่อขอบเหล็กนะครับตะแกรงฉีกสวยงามนะครับรับประกันคุณภาพเสียงนะครับโปรโมชั่นนะครับจองด่วนเลยนะครับ สองหมื่น นะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่งนะครับช่างวินิตนะครับโปรโมชั่น บี วี สิบห้า นิ้วโครงหล่อ Top One ภาษาอังกฤษนะครับโอเคนะครับ ก็ ตอนนี้ก็หกโมงนะครับลูกค้ามารับชุด โปรโมชั่นนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับกำลังอธิบายวิธีใช้งานนะครับ วันนี้เจ๊ใหญ่เป็น คนอธิบายนะครับวิธีใช้งานเสียบสายสัญญาณด้านหลังนะครับ ลูกค้าจากศาลายานะครับมารับนะครับวันนี้ชุดโปรโมชั่นนะครับ Top One นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับโครงหล่อ ลูกค้ามาฟังเมื่อเช้านี้นะครับตัดสินใจนะครับวางมัดจำแล้วก็มารับเย็นนี้เย็นวันนี้เลยนะครับ รับประกันคุณภาพเสียงนะครับแถมไมค์สายนะครับ แถมไมค์สายให้ตัวหนึ่งนะครับไมค์สายเอ็น
ส่งเพลงนี้ไปให้กับคนที่เราแอบชอบอยู่ในตอนนี้นะคะ
พีอีนะครับ
พิเศษสำหรับ
ลูกค้านะครับ ก็ถูกใจเสียงนะครับ ระบบเสียงนะครับ เอาไปร้องคาราโอเกะกันนะครับ
นี้เรามาโยกเบาๆกันต่อเลย
ก็ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี พจน์คนยโสนะครับ สนอกสนใจนะครับ เครื่องเสียงวินิตออโต้ซาวด์นะครับ เรารับประกันคุณภาพนะครับ ชุดโครงหล่อนะครับ ชุดนี้ดังแรงจริง ๆ นะครับ ขอบพระคุณลูกค้านะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกดติดตามนะครับ วันนี้ลูกค้าเมื่อเช้าลูกค้ารถเก๋งมานะครับ ช่วงเย็นก็มารับเลยนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ส่งไปหลายชุดนะครับ ต่างจังหวัดด้วยขนส่ง